เอาล่ะผมก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะฮะเราจะมาแนะนำ3มือถือนะครับในราคาไม่เกิน 20,000 บาทนั่นเองนะผมนะส่วนจะมีรุ่นอะไรกันบ้างก็ไปชมกันเลยครับผมผู้ชมอีก 97.7% ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผมแล้วก็ขอคลิปนี้สัก 50 ไลค์ด้วยนะฮะโอเคครับเรามาเริ่มกับรุ่นแรกกันเลยดีกว่านะผมนะเป็น iPhone 13 นั่นเองนะผมนะซึ่งตัวนี้นะครับหน้าจออยู่ที่ 6.1 นิ้วนะผมความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus นะผมอัตราส่วนอยู่ที่ 19.5 ต่อ 9 นะผมแล้วก็ PPI อยู่ที่ 460 ppi นั่นเองนะครับผมส่วนชนิดหน้าจอนะเป็น Super Retina HDR OLED นั่นเองนะผมแล้วก็รองรับ HDR10 นะครับความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 1,200 nits นั่นเองนะครับระบบ OS นะผมนะเป็น iOS 15 นะผมนะสามารถอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดได้นะผมนะในณปัจจุบันก็เป็น iOS 17 นั่นเองนะครับส่วนเรื่องชิปเซ็ตนะผมนะเป็น Apple A15 Bionic สถาปัตยกรรมอยู่ที่ 5 นาโนเมตรนั่นเองนะครับแล้วก็การ์ดจอเป็น Apple GPU 4 core แล้วก็เรื่องหน่วยความจำนะผมก็เป็น 128 กิก 256 กิกและ 512 กิกนะผมแล้วก็มีแรม 4 กิกแล้วก็ตัว ROM นะเป็น NVMe ด้วยนะผมส่วนในเรื่องกล้องหลังนะผมนะมี 2 ตัวนั่นเองนะครับเมนหลักอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 1.6 นั่นเองนะครับแล้วก็มีการสั่นในเซ็นเซอร์ด้วยนะครับมี OIS นะผมส่วนเลนส์ ultra wide นะความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.4 นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถถ่ายวิดีโอได้ 4K 60 frame rate กันเลยทีเดียวนะผมแล้วก็กล้องหน้า 12 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.2 นะครับถ่ายวิดีโอกล้องหน้าก็เหมือนกันเลยครับก็คือ 4K 60 frame rate แล้วก็ตัวนี้เป็นบลูทูธเวอร์ชัน5.0 ด้วยนะครับมี NFC แล้วก็เป็นลำโพงสเตอริโอด้วยนะครับแล้วก็พอร์ตชาร์จนะเป็น USB 2.0 มีสแกนหน้านะครับแบตเตอรี่นะอยู่ที่ 3,240 มิลลิแอมนั่นเองนะครับรองรับชาร์จไวอยู่ที่ 15 วัตต์นั่นเองนะผมนะส่วนในเรื่องราคานะผมความจุนะครับ128 กิกแรม 4 นะครับราคาอยู่ที่ 21,100 บาทนั่นเองนะผมนะแต่ว่าราคานี้อาจจะมีโปรโมชั่นนิดๆหน่อยๆนะครับทำให้ราคาไม่เกิน 20,000 นั่นเองนะผมเอาละผมสำหรับอันดับที่2นะเป็น Samsung Galaxy S23 FE นั่นเองนะผมซึ่งรุ่นนี้นะครับหน้าจออยู่ที่ 6.4 นิ้วความละเอียด Full HD Plus นะผมอัตราส่วนอยู่ที่ 19.5 ต่อ 9 นะครับ PPI อยู่ที่ 403 PPI นั่นเองนะครับชนิดหน้าจอนะเป็น Dynamic AMOLED 2X นะครับ Refresh Rate 120 Hz รองรับ HDR10 Plus นะครับความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 1,450 nits ส่วนระบบ OS นะครับเป็น Android 13 นะครับ ซึ่งรุ่นนี้สามารถอัปเดตเป็น Android 14 ได้นะ เป็น One UI เวอร์ชัน6.1 นั่นเอง แล้วก็เรื่องชิปเซ็ตนะผมนะ เป็น Exynos 2200 นะผมนะ ขนาดสถาปัตยกรรมอยู่ที่ 4 นาโนเมตรนั่นเองนะครับ แล้วก็การ์ดจอนะเป็น Eclipse 920 นั่นเองนะครับ ส่วน Storage นะมี 128 กิก 256 กิกนะครับ แล้วก็ RAM 8 นะครับผม ส่วนในเรื่องกล้องหลังนะ ตัวนี้อยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 1.8 นั่นเองนะครับ แล้วก็มีกันสั่น OIS ส่วนเลนส์ telephoto นะครับ ตัวนี้ 8 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.4 นั่นเองนะครับ สามารถซูม optical ได้ 3x นั่นเองนะครับ แล้วก็เลนส์ ultra wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.2 นั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้นะผมสามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ 8K 24 frame rate นั่นเองนะผม แล้วก็ 4K 60 frame rate นะครับ แล้วก็กล้องหน้านะครับ 10 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.4 แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอ 4K 60 frame rate ได้เหมือนกันนะผม แล้วก็เป็นลำโพงสเตอริโอด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็บลูทูธเวอร์ชัน5.3 นะครับ มี NFC แล้วนะครับ แล้วก็พอร์ตเป็น USB Type C แล้วก็ตัวนี้มี Samsung DeX ด้วยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่อยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมรองรับชาร์จไฟอยู่ที่ 25 วัตต์นั่นเอง ส่วนในเรื่องราคานะตัว RAM 8 ROM 128 กิกอยู่ที่ 19,999 บาทนั่นเองนะผมนะ เอาผมสำหรับอันดับสุดท้ายนะเป็น vivo V 30 Pro นั่นเองนะผมรุ่นนี้นะครับหน้าจออยู่ที่ 6.78 นิ้วนะครับความละเอียด Full HD Plus นะครับตัวนี้นะครับความละเอียดมากกว่า Full HD นะครับน่าจะประมาณ 1K นั่นเองนะครับอัตราส่วนอยู่ที่ 20 ต่อ 9 นะ PPI อยู่ที่ 453 PPI นั่นเองนะครับแล้วก็ชนิดหน้าจอนะเป็น AMOLED 1,000 ล้านสีนะครับรองรับ HDR10 Plus นะครับ refresh rate 120 Hz นะครับแล้วก็ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 2,800 nits นั่นเองนะครับระบบ OS นะเป็น Android 14 ครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชัน14 นั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องชิปเซ็ตนะเป็น MediaTek Dimensity 8200 นั่นเองนะครับสถาปัตยกรรมอยู่ที่ 4 นาโนเมตรนั่นเองนะครับแล้วก็การ์ดจอเป็น Mali G610 นะครับ MC6 นั่นเองนะครับส่วนในเรื่อง Storage นะครับมีความจุ 256 กิก 512 กิกนั่นเองนะครับแล้วก็มี RAM 8 กิกกับ RAM 12 กิกนั่นเองนะครับเป็น UFS 3.1 ด้วยนะครับส่วนในเรื่องกล้องหลังนะครับตัวนี้ main หลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 1.9 นั่นเองนะครับแล้วก็เลนส์ telephoto นะครับความละเอียด 50 ล้านพิกเซล f ก็ 1.9 เหมือนกันนะผมนะสามารถซูม optical อยู่ที่ 2x นั่นเองแล้วก็กล้องเลนส์ ultra wide นะผมนะ 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.0 นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้นะสามารถอัดวิดีโอได้สูงอยู่ที่ 4K 30 frame rate นั่นเองนะครับแล้วก็กล้องหน้า 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.0 สามารถถ่ายวิดีโอได้ 4K 30 frame rate เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ไม่มีรูแจ็ค 3.5 มิลนะครับแล้วก็บลูทูธเวอร์ชัน5.3 นะมี NFC ด้วยนะผมพอร์ตชาร์จนะเป็น Type C เวอร์ชัน2.0 นั่นเองนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมรองรับชาร์จไวอยู่ที่ 80 วัตต์นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องราคานะตัวแรม 12 กิก ROM 512 กิกนะอยู่ที่ 19,990 บาทนั่นเองนะผมโอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการจัดอันดับ 3 มือถือนะครับในราคาไม่เกิน 20,000 บาทนั่นเองนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม